ทดลองอยู่กับ DJI Pocket สาม หนึ่งวันคือตอนนี้เรากำลังคิดอยู่ว่าใช้ต่อหรือว่าจะขายต่อดีเพราะว่าเอาจริงๆนะใช้น้องแบบน้อยมากๆ
คือ จะ เพราะ คือเอาจริงๆอ่ะเราซื้อมาได้ปีหนึ่งใช่ไหมก็รู้สึกว่าจริงๆมันดีนะแต่แบบอาจจะเป็นเพราะนิสัยเราเองด้วยเราเป็นคนแบบขี้เกียจขี้เกียจแบกขี้เกียจพก
มันเลยทำให้แบบเวลาไปเที่ยวใช่ปะสุดท้ายอะก็ใช้ iPhone ในการถ่าย
อย่างทริปล่าสุดที่เราไปเที่ยวเลลาดักเลยนะเว้ยพก
ไป
ดี เจ ไอ ไปด้วยแต่สุดท้ายก็ไม่ได้หยิบขึ้นมาแปลกใจเหมือนกันเพราะว่าจริงๆมันเป็นกล้องที่แบบถ่าย
มัน
vlog สวยมากคลิปนี้ก็เลยลองแบบว่าหยิบมา
คลิป
vlog ว่าเออแต่งหน้าแต่งตากิจวัตรประจำวันลองถ่ายเล่นๆดูว่าสุดท้ายแล้ว feeling เรายังแบบ feel ชอบมันอยู่ไหมเราต้องปรับตัวยังไงให้ไปกับมันต่อได้บ้างอย่างอันเนี้ยก็เป็นฟิลเตอร์ที่เราแบบซื้อมาใส่ปุ๊บอะมันจะมีโทนแบบ
ไหม แบบ
cinematic ภาพมันจะฟุ้งๆสวยๆซึ่งก็แบบเออมันก็ได้นะแต่ว่ามันก็แล้วแต่คนชอบว่าเออชอบภาพแบบไหนซึ่งพอเราใส่ฟิลเตอร์ไปใช่ไหมมันก็จะแบบฟุ้งๆนัวๆว่าเดี๋ยวถ้าแต่งสีมันก็น่าจะออกแนวโทนแบบ cinematic หนึ่งอะรู้สึกว่า
จุด
ดี เจ ไอ อะถ่ายแนวนอนสวยกว่าแนวตั้งมากๆคือพอล็อกลองเว้ยลอง
เบ๊
vlog ด้วยแบบแนวนอนอะเราว่าแบบ feeling มัน good กว่าการถ่ายแนวตั้งไม่รู้ทำไมเหมือนกันทุกแล้วทีเนี้ยยาย
คน
TikTok อะดันเป็นแพลตฟอร์มที่แบบถ่ายด้วยแนวตั้งใช่ปะพอลองมาถ่ายแนวนอนก็รู้สึกว่าเออมันไม่คือมันแบบเอ๊ะมันยังไงมันจะโอเคไหมวะนี้ตอนระหว่างเดินคิดไปคิดมาก็แบบลองเอาภาพจาก
คือ
iPhone เนี่ยมาเปรียบเทียบดูว่าเออมันจะยังไงภาพมันโอเคหรือเปล่าเอาคู่เลยว่ากล้อง iPhone ชิดซ้ายคือตัว ดี เจ ไอ นี้ทำได้ดีจริงๆพอดูมาถึงตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าเออถ้างั้นฉันก็ใช้ไปต่อก่อนแล้วกันรู้สึกว่าเอาจริงๆแสงมันสวยมากๆแบบอาจจะเป็นเพราะว่าความขี้เกียจของเราเองป่าวะที่รู้สึกว่าเออไม่ได้ค่อยได้หยิบมาใช้บ่อยหรือแบบมันเป็นเหมือนกันไหมทุกคนเวลาเราหยิบพวกกล้องมา vlog มาถ่ายอ่ะเราจะเขินคนอื่นเพราะว่าแบบพอเราถือกล้องแล้วเราก็เดินต๊อกต๊อกต่อยต่อยไปเรื่อยใช่ปะอายอ่ะมันเขินเวลาเราถือกล้องเป็นมือถือด้วยความที่ทุกคนถือมือถือกันเป็นแบบปกติมันก็เลยกลายเป็นว่าเออมือถือมันไม่รู้สึกเขินอายเวลาหยิบจับมาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นแบบถือ
มัน พอ
ดี เจ ไอ อ่ะเรารู้สึกเราเขินเราไม่กล้าถ่ายเราเลยไม่ค่อยพกเท่าไหร่เพราะเราแบบขี้อายจริงเราเป็นคน
จริง
extrovert นะแต่ว่าแบบงงเหมือนกันว่าเออทำไมบางทีแบบ มันขี้อายได้ด้วย เอ๊ะ หรือว่าเราขี้เกียจกันแน่ท้ายอะถ้าทุกคนดูมาถึงตอนนี้ก็จะรู้สึกว่าวิดีโอนี้มันไม่ค่อยมีอะไรแต่จริงๆคลิปนี้เราอยากจะมารีวิวทั้งการอัดเสียงแล้วก็การถ่ายภาพ
ๆสุด ใช่ปะ
การถ่ายวิดีโอภาพจาก ดี เจ ไอ พอมัน grading แล้วพอมันใส่สีแล้วภาพโทนภาพมันเป็นยังไงสำหรับใครที่แบบตัดสินใจอยากซื้อตัว DJI Pocket สาม จริงๆตัวนี้ออกมาได้แบบปีกว่าแล้ว แต่แบบด้วยความที่เราเอาน้องมาถ่ายในห้องใช่ไหมสีมันไม่จึ้งเท่า iPhone เท่าไหร่ พอเอาออกไปถ่ายข้างนอกอะเราพูดเลยว่าสีมันฉ่ำมันสวยมากๆ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นกล้องที่เหมาะกับสาวๆที่ชอบ vlog อย่างเราเราเป็นสายขี้เกียจใช่ไหมถ่ายคอนเทนต์ในห้องก็คิดว่าส่วนใหญ่แบบกิจวัตรประจำวันมันคงไม่มีใครมาสนใจดูเราขนาดนั้น แต่สุดท้ายมันก็เกิดคลิปนี้ขึ้นมานะเว้ย ก็ไม่คิดว่าจะมีคนดูเอาใครที่ดูมาถึงตอนนี้น่าจะงงว่าสรุปแล้วคลิปนี้มันบอกอะไรวะเจ้าของช่องอันนี้เนี่ยมันอยากจะมารีวิวไหมว่าเสียงมันดีมากๆ
ใคร ไอ
หรือมันอยากจะมาโชว์ว่าตัวภาพของ ดี เจ ไอ เนี่ยมันเป็นยังไง คือจริงๆคลิปนี้มันก็แค่ไม่มีอะไร มันก็แค่อยากทำเฉยๆนั่นนะสิ
นั่น
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าจบคลิปนี้แล้วขอให้ทุกคนแบบ happy enjoy นะ